ยึดศูนย์กลางกายได้ ในระดับหนึ่งนะจ๊ะ ความสุขก็จะเกิดขึ้น ใจก็จะหลุดพ้นจากความมืด คือหลับตาแล้วมันไม่มืด หลับตาแล้วมันจะค่อยๆสว่าง ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆ ตอนตีห้าในฤดูร้อนอย่างนั้นแหละ แล้วก็สว่างขึ้น สว่างขึ้น ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งสว่างเพิ่มขึ้น ยิ่งสว่างก็ยิ่งมีความผาสุก สุขกายสุขใจ เพลิน ไม่เบื่อ มีความเพลิดเพลิน อยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆ จนกระทั่งถึง จุด ที่ถูกส่วน ก็ตกศูนย์ แล้วหล่นเข้าไปข้างใน บางคนก็อยากหล่นอย่างพรวดพลาด บางคนก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไป ไปถึงจุดจุดหนึ่งก็จะมีดวงเกิดขึ้นมา เป็นดวงธรรมใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ไม่ใช่กลมแบนๆนะจ๊ะ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ เหมือนเป็นจุดสว่างบนท้องฟ้า ที่เราก็เห็นดวงดาวบนท้องฟ้า ในเวลากลางคืน อย่างเล็กขนาดนั้นนะ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ กลมรอบตัว อย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ แล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน จะปรากฏเกิดขึ้นลอยขึ้นมาอยู่ที่ฐานที่เจ็ด เป็นดวงใส มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ที่เพิ่มขึ้น ดวงนี้แหละ คือต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เขาเรียกว่าดวงปฐมมรรค เรียกว่าหลวงปู่พระผู้ปราบมารเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค เป็นธรรมดวงแรก ความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ ความบริสุทธิ์ของใจ ที่หลุดพ้นจากนิวรณ์ทั้งห้า ในเรื่องเพศเรื่องความพยาบาท ความสงสัยความฟุ้งความท้อแท้หดหู่ ความง่วงอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น จะเป็นดวงใสๆประดุจปากประตูพระนิพพาน ถ้ายึดศูนย์กลางกายได้ใจเรามีที่มั่นแล้ว เหมือนมีป้อมมีค่ายมีป้อมปราการ ที่จะต่อสู้กับข้าศึก คือกิเลสได้ จะปลอดจากภัยทั้งปวง เช่นภัยในอบาย ภัยในสังสารวัฏ ภัยต่างๆเป็นต้น จะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็น เหมือนแสงจันทร์ในคืนเพ็ญ หรือกว่านี้นะจ๊ะซึ่งไม่ทราบจะเอาไปเทียบกับอะไร คือมันเย็นตาเย็นใจเย็นสบาย นี่จ้าถ้าเรายึด ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ จะได้ แบบนี้เป็นเบื้องต้น จากที่แคบๆที่เราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เริ่ม มาสู่ที่กว้างแล้ว โดยมีปากประตูเป็นดวงใสๆกำลังจะไปสู่ที่กว้างที่ไม่มีขอบเขต ที่จะขยายอาณาจักรแห่งธรรม และขับไล่อาณาจักรแห่งอธรรมออกไป ฝ่ายบุญฝ่ายพระก็จะได้ช่องตรงนี้แหละ ฝ่ายบาปก็เริ่มค่อยๆถอยออกไป จากภายนอกที่เขาบังคับอากาศโลกอากาศโลกสัตว์โลกบางช่วง ตอนนี้เราก็จะเริ่มขยายอาณาเขตแล้ว ทางรอดทางแห่งชัยชนะมีอยู่ทางเดียว คือทางสายกลางภายในนี้แหละ ที่เราหยุดนิ่ง พอเห็นดวงใส ดีแล้วนะจ๊ะทำให้คล่องทีเดียว ให้ชำนาญ ให้เห็นตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน กินดื่มทำพูดคิดหยุดนิ่งเลิ้มรสทำภารกิจอะไรก็ตาม จะหกเขมรตีลังกาไงก็ยังเห็นอยู่ เป็นดวงใส อย่างนี้จึงจะเริ่มใช้ได้ คือใช้ที่จะเดินทางต่อไปได้ ที่จะลื้อภพลื้อชาติลื้อวัฏฏะ ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงดวงใสๆนะลูกนะ ตรงนี้สำคัญทีเดียวตรงนี้แหละ